สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ ช่องอีสานพาส่อง Channel นะครับ วันนี้ช่องอีสานพาส่องจะพามาส่อง ควายธนูนะครับของหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อนครศรีธรรมราชรุ่น 2 นั่นเองนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อว่านยานะครับ ว่านยาหายากในระดับหนึ่งเลยนะครับ ของรุ่น 2 นะครับ ของหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อ สร้างจากวัตถุอาถรรพ์ หลายชนิดนะครับ ชนิดแรกที่ผม รู้ก็คือมีข้าวเหนียวดำ ยางมะม่วงหินมะพร้าวชันลงค์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ไข่น้ำที่เกาะอยู่ปลายจมูกของจระเข้นะครับ โอ้โห ใครจะไปขูดเอาได้นะครับ ถ้า ไม่มี วิชาอาคมสยบ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ หรือ อาจจะ ชาวบ้านในละแวกนั้น ช่วยกันจับนะครับ แล้วก็ ขูดขูดขูดนะครับ มาให้หลวงพ่อนะครับ เพราะว่ารุ่นแรก ของท่านนะครับ หมดจากวัดแล้วก็หาได้ยากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาจึง รวมตัวกันไปขอให้หลวงพ่อ ทำเป็นรุ่น 2 ขึ้นมานะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมจะทำการส่องให้คุณผู้ชมดูนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องพุทธคุณนะครับ พุทธคุณของ ควายธนูนะครับ เขาจะเด่นทางเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับ กันโจร กันโจรได้นะครับ แล้วก็กันพวก สัตว์มีพิษ นะครับ ปกป้องกันผี นะครับ กันปีศาจ ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่คือคำบอกเล่าของ คนที่ เขา บูชานั่นเองนะครับ มาเรามาส่องดูเนื้อกันดีกว่านะครับ เพราะผมก็เกริ่นไปคร่าวๆแล้วนะครับ นี่ ดูรวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่องเจาะดู เนื้อให้ดูแบบ ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อเขาจะออกไปโซน หลวงพ่อทวด ทวด 97 ทวด 05 นะครับ เพราะว่าเป็นโซนทางใต้เหมือนกันนะครับ การหามวลสารอะไรก็น่าจะ ในยุคนั้นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับเนี่ย แต่จะมีความแตกต่าง ก็เป็นพวกขี้ตะไคร่นะครับ ที่ติดอยู่ปลายจมูกจระเข้นะครับ ใครจะกล้าไปเอานะครับ <laughs> ผมคนหนึ่งก็ไม่กล้านะครับ แค่สบตาก็วิ่งแล้วนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนี่นะฮะ เป็นยัน เฉพาะหรือเปล่านะฮะเนี่ยเป็นยันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นยันเฉพาะหลวงพ่อนะครับแต่ผมก็เห็นอยู่ในหลังเหรียญเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ พุทธลักษณะก็จะมีความล่ำ สูงนะครับ ความล่ำสูง บึกนะครับ ของทำเลียนแบบก็มีนะครับก็จะเป็นแบบตื้นๆเบอร์ๆนะครับดินเขาจะออกเป็นโซนดำเฉยๆอันนี้จะเป็นพวกโซนว่าน เขาจะมีความฉ่ำนะครับ ยิ่งจับตรงไหนยิ่งฉ่ำนะครับ เนี่ย ผมจะส่องตั้งแต่ตรง จมูกเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับร่วมกันศึกษาร่วมกันเก็บนะครับ อันไหนที่ ผมมีข้อมูลผมก็จะมานำเสนอนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ดูเนื้อหานะครับ คือช่องผมก็เน้นส่องดูเนื้อหานะครับ ชื่นชอบ เนี่ยเนื้อหามีเสน่ห์พวกนี้นะครับ เนี่ยมีพวกเศษวงเศษว่านนะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ยนะครับ เนื้อเขาจะออกไปโซนคล้ายๆหลวงพ่อทวดจริงๆนะ ส่องดีๆจะมีไข่ขึ้นด้วยฮะ ไข่พวกไข่ว่านเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ย เต็มเลยนะครับ ขอโฟกัสขึ้นก่อนนะครับปึ๊บ นี่ชัดเจนขึ้นนะครับ ประมาณนี้ นี่ ผมเคยมีรุ่นแรกนะครับ ก็ โดนขอแบ่งไปนะครับ ขอแบ่งไปนะครับ เขาบอกว่า มีกล้องวงจรปิด โจรก็ยัง เข้ามาที่ ไร่สวนอยู่นะครับ ก็เลยอยากลองพุทธคุณ ของควายธนูนะครับก็ได้นำไปบูชานะครับ ผมก็ยังไม่ได้อัปเดตเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก็เห็น เงียบๆก็แสดงว่าน่าจะใช้ได้ผลนะครับ มวลสารนะครับ จะมีพวกเศษดอกไม้พวกนี้ เศษว่านเกสรตาม ตำราเศษว่าน ดูตรงพวกรอยกระเทาะ เนื้อเขาจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ เนื้อจะเป็นสีเทาๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ควายธนู หลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟอนะครับนครศรีธรรมราช ใครเห็นแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะครับ มีพุทธคุณ นะฮะ ช่องอีสานพาส่องก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม